โรงเรียนตามแนวชายแดนไกลจุดปะทะฝั่งไทยกับกัมพูชา เพิ่นซ้อมแผนอพยพค่ะเพื่อความปลอดภัยของคณะครูนักเรียน หลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารไทยปะทะกับทหารกัมพูชา ในส่วนของฝ่ายฝ่ายความมั่นคงนะคะได้มีการแจ้งเตือนสถานการณ์เป็นระดับสีเหลืองแต่บ่ให้ตื่นตระหนก เพียงแต่ให้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เท่านั้นค่ะ โรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยาบ้านหนองขอน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงจุดปะทะมากที่สุด ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะซักซ้อมแผนแจ้งเหตุและก็อพยพทันทีเพื่อเป็นการป้องกันและให้เกิดความเข้าใจในการปฏิบัติโต หากเกิดความบ่สงบ ซึ่งจากการสังเกตก็เห็นว่าทางโรงเรียนนะคะมีนักเรียนมีความพร้อม และก็เข้าใจขั้นตอนได้เป็นอย่างดี ส่วนหลุมหลบภัยและก็บังเกอร์ป้องกันภัยนะคะก็ยังมีความมั่นคงแข็งแรงและก็ปลอดภัยเช่นเดียวกัน แล้วก็ช่วงวันทางโรงเรียนค่ะมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุให้กับคณะครูนักเรียน มีการซ้อมวิ่งซ้อมแลนเข้าบังเกอร์ สร้างทักษะการเรียนรู้เรื่องของการอพยพ ว่าเข้าไปในหลุมนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดเข้าไปในหลุมหลบภัยแล้วต้องปฏิบัติโตจั่งใด เพื่อว่าเหตุการณ์ถ้าสมมุติว่าเผชิญเหตุจริงสิได้เฮ็ดได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยานะคะนายองอาจพงษ์อารีเพิ่นก็บอกว่า หลังเกิดเหตุการณ์ก็ได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุให้กับนักเรียนบ่ว่าสิเป็นการซ้อมแลนการสร้างทักษะเฮียนรู้การอพยพเข้าไปในหลุมหลบภัย เพื่อพร้อมเผชิญเหตุหากเกิดเหตุสถานการณ์จริง ซึ่งในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ พื้นที่ชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ก็ได้เกิดเหตุการณ์ความบ่สงบ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุปะทะกันในบริเวณใกล้กับโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนเองค่ะตระหนักถึงความปลอดภัยของคณะครูนักเรียน จากอุบัติภัยหรือว่าภัยคุกคามต่างๆ หากมีความเสี่ยงและก็อาจเกิดขึ้นได้ จึงได้มีการเตรียมแผนนี่ล่ะค่ะเผชิญเหตุไว้ให้นักเรียนทุกระดับชั้นเพิ่นบอกว่าตัวเลขนี่ สี่ร้อยยี่สิบหก คนนะคะ ให้แล่นเข้าไปในหลุมหลบภัยในบังเกอร์ของทางโรงเรียนที่จัดเตรียมไว้ภายในสถานศึกษาหากเกิดเหตุการณ์จริง น้องๆ คณะครูก็สิได้มีทักษะมีความรู้ปฏิบัติโตได้ถูก ซึ่งเทื่อนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เป็นอีกหนึ่งบทเรียนในชีวิตจริงที่ต้องเตรียมโตให้พร้อมเสมอในการอพยพไปในจุดที่ปลอดภัย เพื่อเป็นการบรรเทาและก็ลดความสูญเสียบ่ว่าสิเป็นชีวิตและก็ทรัพย์สิน ในส่วนทางโรงเรียนนะคะภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตัวเลขที่เพิ่นให้ข้อมูลมาที่มีพื้นที่ติดแนวชายแดนก็มีอยู่หกโรงเรียน ว่าสิเป็นโรงเรียนน้ำยืนวิทยา โรงเรียนนาจะหลวย โรงเรียนบุญทริกวิทยาคาร โรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยา แล้วก็โรงเรียน ดงสว่างวิทยา แล้วก็โรงเรียนนาโพพิทยาคมนั่นเองค่ะ